ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Garage Hub แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ใหม่รถหรูและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วโลก หากคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความสปอร์ต ความคล่องตัวและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียววันนี้เราขอแนะนำ Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับโฉมให้ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่อย่างแท้จริง Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น เอส ยู วี ไซส์กลางที่มีความสปอร์ตและแข็งแกร่งในตัว โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่ดูเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าทรงใหม่ผสานกับไฟหน้าเลดที่บางและยาวทำให้ด้านหน้ารถดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหลังเสริมความโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดลากยาวทั้งฝั่งซ้ายและขวาเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและลงตัวกับตัวรถ ระบบช่วงล่างถูกปรับให้ตอบสนองนุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุมที่เป็นเอกลักษณ์ของรถเยอรมัน ภายในห้องโดยสารของ Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับทั้งคุณภาพและการใช้งาน วัสดุตกแต่งใช้โทนสีทันสมัยมีความเรียบหรูและสัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระปรับไฟฟ้าในตำแหน่งคนขับพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ จอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และมีการอัปเกรดระบบควบคุมด้วยเสียงที่สามารถสั่งงานหลายฟังก์ชันได้อย่างแม่นยำ ระบบเสียงรอบทิศทางเพิ่มความเพลิดเพลินขณะขับขี่ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายยังคงความจุสูงและสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการ Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซลเทอร์โบ โดยในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ไปจนถึงรุ่นแรงสุด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ Motion เกียร์อัตโนมัติ ดี เอส จี เจ็ด สปีดทำงานได้ลื่นไหล และแม่นยำมีอัตราเร่งที่ดีเยี่ยมและตอบสนองได้รวดเร็วในทุกจังหวะการขับขี่ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือออกเดินทางไกลก็ทำได้อย่างสบาย ระบบกันสะเทือนทั้งหน้าและหลังถูกปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนมั่นคงแต่ไม่กระด้าง เทคโนโลยีความปลอดภัยและช่วยขับขี่ใน Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก จัดเต็มเช่นเคย โดยมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยดึงกลับอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและการจราจรด้านหลัง รวมถึงระบบแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการเดินทาง Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกทั้งแบบปกติ แบบประหยัดพลังงานแบบสปอร์ต และโหมดเฉพาะสำหรับถนนลื่นหรือทางขรุขระ ทำให้รถรุ่นนี้สามารถปรับตัวได้ตามสภาพถนนและลักษณะการขับขี่ของผู้ใช้งาน อีกทั้งยังรองรับการอัปเดตระบบซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์เพื่อให้ผู้ใช้ได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ การออกแบบที่กลมกลืนทั้งภายในและภายนอกทำให้ Volkswagen T-Roc สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่มีภาพลักษณ์ดีทั้งด้านความหรูหราและความคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กก็สามารถใช้รถคันนี้ได้อย่างลงตัว เป็นรถที่พร้อมตอบโจทย์ทุกวันของชีวิตจริงในยุคปัจจุบัน หากคุณสนใจรถรุ่นใหม่ๆ หรืออยากติดตามรีวิวที่ลึกและชัดเจน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Garage Hub เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์อัปเดตล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กับเราเสมอ